สวัสดียามเช้าทุกคน ดูพระจันทร์ยามเช้าทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าทุกคน ยังมืดอยู่เลย วันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วทุกคน บรรยากาศยามเช้าครับ อากาศเย็นมาก หาซื้อข้าว มีร้านไหนเปิดบ้าง ข้าวผัดกล่องหนึ่งครับ บรรยากาศยามเช้าร่มเกล้าทุกคน บรรยากาศยามเช้าครับ หกโมงกว่าๆมืด ฟ้ายังมืดอยู่เลย แวะเซเว่น แวะเซเว่นก่อน บรรยากาศยามเช้าทุกคน พาชมแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บรรยากาศยามเช้าบรรยากาศยามเช้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ